สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำชื่อเพลงนะคะเป็นแบบชื่อเพลงสกุชชี่เป็นแบบภาษาไทยนะคะ อย่างเช่น ขอไข่ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะคะ ก็เลือกสกุชชี่มาขอไข่นะคะ เป็นตัวไข่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เลือกมา10ข้อนะทอทหารค่ะ Turtle Bredo ค่ะ ทิ้งไว้กลางทางนะคะ ออ่างค่ะ ออ่างไอศครีมรักคุณมานะคะ อยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจค่ะ คอควายค่ะ คิตตี้โดนัทคนแรกที่รักค่ะ ชอช้างค่ะ ช็อกโกแลตชักดิ้นชักงอค่ะ ไม่ใช่แครกเกอร์นะคะ วอแหวนค่ะ วอฟเฟิลคิตตี้ค่ะ วิญญาณนะคะ มอม้ามินเนี่ยนค่ะ มินเนี่ยนเค้กโรนะคะ ไม่เคยค่ะ กอไก่กล้วยยืดค่ะ กลับมารักกันค่ะ <coughs> ดอเด็กโดนัทค่ะ ได้ยินบ้างไหม ทอพานพุดดิ้งค่ะ พูดไม่ค่อยเก่ง ปอปลาค่ะ ปังฝรั่งเศส ไปไหนกันนะคะ โอเคค่ะ เราขอท้า channel นี้นะคะ การ lovely squishy kawaii ค่ะ น้องเราเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ท้า3คนนะนี่คนนี้คนแรก คนที่2นะคะ คนที่2นะคะ channel นี้ค่ะ พันธิลาเอกฉันท์นะคะ channel นี้นะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ท้าคนนี้นะคะ Gusja kawaii ค่ะ ก็ดูสักวิดีโอหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะนะคะก็เป็นรีวิวของพี่เฟิร์นให้นะคะจากคุณเล่าพินโนพิซี่นะคะ ตอนนี้นะคะเพราะว่า
อ้าว สะดุดอะ เน็ตกากค่ะ
ตอนก็แกะ
โอเคนะคะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ